No lie. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. It's the
Tú que me lo de todo. Noche contigo mucho mejor, así que muéveme ese culo pa' atrás. Como tú esa chapa vibra, no te me preocupes de nada. Aquí siempre hay para.
เราทำให้แกเสียใจ เราทำให้แกร้องไห้ เราทำให้แกเสียความรู้สึกอยู่ตลอดอะ แกไม่เบื่อบ้างเลยเหรอ เราขอโทษนะ
โอเคนะครับผมก็มาสู่เว็บคนดังไม่มีเกลือนะครับผมนุกเกอร์โซนเว็บนี้ก็น่าเชื่อถือได้เลยนะครับผมเพราะว่ายืนยันตัวตนแล้วนะครับผม ข้างล่างนะผมก็มีเพจติดต่อด้วยนะครับผม เพจก็มีเครดิตแล้วก็มีหลักฐานการปล่อย ไอ ดี นะครับผม เว็บนี้ใช้วิธีการเติมด้วยอั่งเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นเขาก็มีวิธีบอกด้วยนะ วันนี้ก็จะสุ่มไม่มีเกลือนะ สุ่ม ไอ ดี แรก เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับผมอ่ะ ไอ ดี แรไม่มีเกลือนะครับผมอ่ะ สุ่มสุ่มครั้งละ เก้าสิบเก้า เครดิตนะครับผมอ่ะก็ สุ่มกันเลย มามาเฮ้ยจะได้หรือเปล่าทุกคน มาเถอะมาเถอะโอ้โหไม่มีเกลือเลยทุกคนจะได้อะไรทุกคนจังหวะนี้
ยินดีด้วยคุณได้
หมวก
ไอ ดี หมวก F ด้านล่างมี ไอ ดี ให้เลยไม่ต้องทักหาเพจ ไอ ดี เชื่อม Facebook ยินดีด้วยคุณได้ ไอ ดี หมวก F ด้านล่างมี
เฮ้ยผมผมได้หมวก
ไอ ดีให้เลยไม่ต้องทัก
F ทุกคนเมื่อกี้ผมจะดีใจแล้วมันมีเสียงพูดแล้วดีใจไม่ได้ <laughs> ผมตกใจนึกว่าจะไม่มีเสียงพูดนะเออก็ได้ ไอ ดี หมวก F นะครับผมโอ้โหแบบโคตรคุ้มอะทุกคนเห็นไหมมันไม่มีเกลือเลยนะครับผมเก้าสิบเก้าเครดิตอีกทุกคน นี่นะครับผมก็เราก็จะไปใส่ ไอ ดี เลยนะครับผมใส่ ไอ ดี ตามนี้เลยนะ มาดูกันว่าเราจะได้หมวก F จริงหรือเปล่านะ นี่ได้ดีจริงนะครับผมใครอยากสุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมรับรองไม่มีเกลือเลยนะครับ
No, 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 no.
Okay, the party people in the area, let's join to the party. Laskar M Revolution Performance Remix.
Aku suka.
ความรักเขาวัดกันด้วยหน้าตา ด้วยเงินทอง กูไม่มีอะไรไปสู้ใครได้หรอก เรื่องเนี้ยกูยอมแพ้ แต่ถ้ามึงคิดว่าความรักสำหรับมึงอะมีค่ามากกว่านั้นนะเว้ย ถ้ามึงแค่ต้องการคนที่รักมึงจริง ๆ คนที่อยู่กับมึงได้ในทุกๆช่วงเวลา คนที่ไม่ทิ้งมึง กูคิดว่ากูทำได้นะเว้ย ถ้ามึงตัดเรื่องเงินไป ถ้ามึงตัดเรื่องหน้าตาไปอะ กูคิดว่ากูทำได้ทุกอย่างอะเพียงแค่ให้มีมึงอยู่ในชีวิต
อุ๊ย ที่อัพเกาะ ลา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  เอิมกระเป๋าสามฉันมาแล้ว <laughs> อัลลาอัลลา เอิม เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ของมันต้องมี ฝันถึงงานแต่งงาน เอิม no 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 เอิม
Tích tịch tình tang ai đang mang câu thề từ đây sẽ đôi duyên ta ra làm hai tháng ngày mộng mơ năm xưa nay.
Pega o universitário, pra fora e deixa pra mim. Pega o universitário, pra fora e deixa pra mim. Travei, travei, tra, travei, travei. Ô chapadão de bala, love de um lança que eu
มีหนังแดงและจะกินหนังส่วงมีหนัง I just wish that I could give you that, that look that's perfectly your side. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. He waves been faking me out. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out.
แฟนเก่า ที่เราอ่ะเคยรักเขามาก แฟนใหม่ ที่เขาอ่ะพยายามรักเรามาก ถ้าเป็นคุณอ่ะจะเลือกคนไหนดี
จะมองพี่คนเดียวและไม่มองใคร ให้เธอเข้ามามาอยู่ข้างในใจ ชอบพี่ไปแล้วจะให้ทำไง อยากได้เป็นแฟนชอบพี่คนไง อยากได้เป็นคู่ชีวิต ไม่สนว่าใครจะคิดจะ
รักเธอห่วงเธอถ้าใครมายุ่งจะต่อยเลยหลงเธออย่างจังแค่อยากไปนั่งข้างๆแค่อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากให้รู้สักบ้างผู้ชายคนนี้รักเพียงแค่เธอถ้าเธอเป็นแฟนฉันฉันนั้นคงติดติดเธออยู่อย่างนั้นไม่ให้ใครจีบมอบความรักให้วันละนิดคิดแล้ว
حطي راسك على المخدة، جوا قلبي ما في قدك، لونه أبيض هو قلبك ما حدا زيك.
เธอบอกว่าอยากเอาแต่ทุกคนในใจอ่อนแต่ไม่ฟังกัน every time แต่บอกเธอแค่ขอกอด yeah. เงินมันยังรักไม่มีล้อเลย ในครัวไม่ใช่แทงนะมันเป็นบล็อกเลยเพชรมันคอ เอช ดี เอาไว้รอสตีกูใช้ไป สิบเค พี่กูรอดไม่ยอมเรียนในเมืองในสตูดิโอทาวกูไม่ฟังมึงหากว่ามึงยังบอก
Alba Salsa, desde Córdoba. Yo no sé de poesía, ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte, las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco. Bebas banyak. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na.
อย่ามาขวางทาง โลกต้องได้รับรู้ ถ้านายใส่ใจตั้งแต่แรก ทั้งหมดนี่คงไม่เกิดขึ้น